สวัสดีครับนะก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับทั่วประเทศไทยนะครับนะประจำวันอังคารที่ 20 ธันวาคมนะฮะช่วงนี้ก็อากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้วนะครับก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับ นะฮะจะได้มีแรงสู้กับงานต่อนะครับนะก็สำหรับวันนี้นะครับนะเท่าที่ ตัวผมเองนะครับแล้วก็ตัว ทุกท่านเองนะครับได้ทราบข่าวได้รู้ข่าวนะฮะ ข่าวออกหลายๆช่องเลยนะครับกับการจับกุมนะครับ นะแอปสินเชื่อเถื่อนนะครับนะพวก ในทุนจีนนะครับที่โดนไปน่าจะเป็น2แอปนะครับ มี self service กับกระเป๋าตังค์นะครับนะฮะน่าจะเป็นกระเป๋าที่มีเงินให้ท่านยืมอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ2แอปก็ยังดีนะครับนะก็ชื่นชมนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะที่จับกุมแล้วก็ การจับกุมครั้งนี้เนี่ยนะมันทำให้คนไทยหลายๆคนนะครับ พวกเรานี่แหละนะครับที่เจอปัญหานี้อยู่ ค่อนข้างที่มีความรู้สึกที่ใจชื้นกันขึ้นมานะครับมันเริ่มที่จะหมดไปแต่มันยังมีอีกเยอะนะครับก็อย่างที่พวกเราทราบดี นะครับแอปกระเป๋านะครับก็มีลูกย่อยอีกเยอะเลยนะครับนะ20-30 ตัวนะครับอย่างที่ พวกเราได้ทราบกันดีนะครับแล้วก็ตัว self service ก็โดนไปด้วย การจับกุมครั้งนี้นะครับ ก็สืบมาจากบัญชีม้าเนี่ยแหละนะครับอย่างที่ พวกเรา หวังไว้ นะครับแล้วตัวผมเองก็คาดหวังด้วยนะครับ ผมพูดในแต่ละคลิปเนี่ย นะพูดในแต่ละคลิปว่าเวลาเราโดนเนี่ยนะครับเราโอนเข้าบัญชีคนไทยเนี่ย ซึ่งมันเป็นบัญชีม้า ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลายๆสภ.หลายๆสน.หลายๆพื้นที่เนี่ย เอาจริงเอาจัง ตามเส้นทางบัญชีเลยครับ นะฮะอย่างในข่าวที่ลงอ่ะนั่นแหละเขาตามบัญชีม้าเลยครับ เส้นทางทางการเงินนะครับ ซึ่ง อย่างที่ทราบตามข่าวคนจีนพวกนี้นะครับ ไม่สามารถเปิดบัญชีได้นะครับก็จะจ้างคนไทยนี่แหละนะครับผมเตือนไว้เลยนะครับคนไทยคนไหนนะครับที่รับจ้างเปิดบัญชีม้า ซวยทุกราย นะฮะเริ่มเอาจริงเอาจังขึ้นมาแล้วครับ แล้วธนาคารเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเปิดบัญชีให้ยากแล้วทีนี้ มีเงื่อนไขมีหลายขั้นตอนแล้วนะครับเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไง นะหวังเศษเงินเล็กๆน้อยๆ นะครับเปิดบัญชีม้าขายให้คนจีนให้มันมาฟอกเงินในประเทศไทยคิดดูดิ นะครับไอ้พวกเนี้ยมันเข้ามาในไทยเนี่ยนะครับในคาบ ท่องเที่ยวบ้างนะนักธุรกิจบ้างนะครับอันนี้พูดถึงนะ พวกมิจฉาชีพนะครับเราไม่พูดถึง คนที่เข้ามาทำงานธุรกิจในไทยจริงๆนะครับคนจีนนะฮะคนดีก็มีนะครับมิจฉาชีพมันก็เยอะนะครับ ก็เข้ามาอย่างเงี้ย 2-3 เดือน นะครับวีซ่า 2-3 เดือนนะครับแล้วก็มาทำแบบนี้ นะครับฟอกเงินนะครับใช้เงินเราเนี่ยแหละซื้อของเรา ส่งไปจีน นี่คือการฟอกเงินอีกแบบหนึ่งที่มันใช้กันบ่อยนะครับ อย่างตามข่าว กดเงินนะครับวันเดียวเนี่ย ประมาณสัก40 ล้านนะถ้าจำไม่ผิด40 ล้านนะครับทยอยกดทยอยกดทยอยกดเอาเงินออกเอาเงินออก จากบัญชีม้านะ ของคนไทยเราเนี่ยแหละนะครับที่รับจ้างเปิดนะครับ นะถามว่าความรู้สึกตรงนี้นะครับมันดีขึ้นสำหรับพวกเรานะครับที่มีการจับกุมนะยังขอบคุณทางเจ้าหน้าที่อยู่นะครับที่ ยังติดตามเรื่องนี้อยู่เพราะว่ามันเป็นภัย ผมว่าระดับชาติอะนะครับมันเล่นเงินคนไทยไปตั้งเท่าไหร่แล้วอะกี่ล้านแล้วอะ อย่างที่บอกนะครับเป็นการแฮ็กมือถือนะครับ เป็นการแฮ็กมือถือ นะฮะ อย่างที่ตำรวจแจ้งมา80เบอร์ต่อคน100เบอร์ต่อคนเนี่ยเราเมมเบอร์เนี่ย นะฮะเท่ากับว่าเนี่ย มันมีเบอร์พวกเราเนี่ยนะครับเป็นล้านล้านเบอร์แล้ว นะครับ การโทรทวงข่มขู่ทุกทางทุกๆอย่าง คนรอบข้างโดนหมด อันนี้ผมเข้าใจนะครับแต่ต้องบอกตรงนี้ก่อนว่า ข่าวเนี่ยเริ่มลงเริ่มออกนะครับ นะฮะ เริ่มให้เห็นทุกช่องแล้วนะครับเอาจริงเอาจัง ขึ้นแล้วนะครับ แต่ทีนี้เราก็หยุดกลัวได้แล้วนะครับ นะฮะ ญาติพี่น้องที่ยังไม่เข้าใจ นะฮะให้เขาเสพข่าวตรงนี้แล้วแชร์ข่าวไปเลย หรือแชร์คลิปใครที่นะฮะ ป้องกันเรื่องนี้อยู่พูดเรื่องนี้อยู่เตือนภัยเรื่องนี้อยู่นะครับ เห็นไหมข่าวมันลงเยอะแยะ นะครับ สิ่งที่ผมจะสื่อคือหยุด เลิกกลัว มีสติ เพราะหลายคนเจอแบบนี้เกือบทั้งประเทศแล้ว ไม่ใช่แค่เราคนเดียว นะฮะ ผมรู้ว่าคุณคือคนใหม่ที่โดนนะครับ หรือคนเก่าที่เพิ่งรู้สึกว่าเฮ้ย มิจฉาชีพเว้ยเฮ้ย นะครับ พอ หยุดตรงนี้ ไม่ต้องกลัวการข่มขู่ใดๆแล้ว โอเคนะครับ